เบลล่าวางแผนจัดเวิร์กช็อปสำหรับเป็นช่างทำผม เธอต้องการนางแบบที่มีสีผมธรรมชาติ เบลล่าได้รับข้อความจากผู้สมัคร 3 คนได้แก่ เคลลี่ เชลลี่ และแซลลี่ เธอลองดูภาพของพวกเธอและพบว่ามีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้โกหก คุณเดาได้ไหมว่าใครมีสีผมธรรมชาติจริงๆ เคลลี่มีผมสีเทา ดังนั้นเธอย้อมผม เชลลี่มีผมสีบลอนด์เหลือง มันดูเป็นธรรมชาติแต่ก็พิสูจน์อะไรไม่ได้ ในขณะเดียวกัน แซลลี่มีผมสีแดง และเธอมีรูปถ่ายครอบครัวที่แสดงให้เห็นว่าพ่อแม่พี่น้องของเธอมีสีผมเหมือนเธอ ดังนั้นเบลล่าจึงควรเลือกแซลลี่ดีที่สุด วันรุ่งขึ้นเบลล่าไปเดินป่ากับเจฟและคิม เพื่อนของเธอ พวกเขากำลังทำกิจกรรมอยู่บนผาสูง คุณเห็นไหมว่าใครตกอยู่ในอันตราย เบลล่าถูกปิดตาอยู่และกำลังเข้าใกล้จุดที่หน้าผาแตก เจฟกำลังใช้พลั่วขุดดิน แต่มันมีสายไฟอยู่ใต้นั้น ส่วนคิมกำลังพยายามให้อาหารกระรอกอยู่ ทุกคนกำลังตกอยู่ในอันตราย เบลล่าอาจจะตกลงไปได้ เจฟอาจถูกไฟดูด ส่วนคิมอาจถูกกระรอกกัดได้ เบลล่าเข้าไปในถ้ำเพื่อถ่ายรูป แต่ทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินไหว ทางออกจึงถูกหินปิดเอาไว้ เบลล่ามองไปรอบๆ และพบทางเดิน3ทางที่นำออกไปสู่ข้างนอก มีหมาป่าหิวโหยอยู่ตรงทางแรก ทางเดินที่2เต็มไปด้วยเห็ดพิษมากมาย หากกัดเพียงครั้งเดียวก็อาจถึงแก่ชีวิตได้ และภายในอุโมงค์ที่3มีแท้งน้ำที่เต็มไปด้วยฉลาม ทางไหนปลอดภัยมากกว่ากัน เบลล่าควรเลือกเส้นทางที่2เพราะเห็ดจะเป็นอันตรายก็ต่อเมื่อกินเข้าไป แต่ไม่มีใครบังคับให้เบลล่ากินมันนี่นา เบลล่ากำลังเดินกลับบ้านและเห็นสุนัขตัวหนึ่งในสนามเด็กเล่น หนึ่งในสองคนนี้เป็นเจ้าของสุนัขตัวนี้ คุณเดาได้ไหมว่าใคร สุนัขเป็นของผู้ชายคนที่สอง เขากำลังอ่านหนังสือพิมพ์แบบผ่านๆเพื่อดูสุนัขของเขา นอกจากนี้เขายังถือปลอกคอที่พอดีกับขนาดของคอสุนัข ในขณะเดียวกัน ผู้ชายอีกคนกำลังเลื่อนฟีดบนโทรศัพท์โดยไม่ได้สนใจสุนัขใดๆเลย เบลล่ามาถึงที่ทำงาน เธอพยายามเปิดประตูห้องทำงานของเธอ แต่ประตูถูกล็อก มีคนเปลี่ยนรหัสที่มีตัวเลขทั้งหมด4ตัว คุณช่วยเธอไขรหัสผ่านได้ไหม มีคำว่า Hi เขียนอยู่ข้างประตู ถ้าเราแทนที่ตัวอักษรแต่ละตัวด้วยหมายเลขลำดับของตัวอักษรภาษาอังกฤษ เราจะได้รหัสดังนี้ 8945 เบลล่าเปิดร้านเสริมสวย เธอมองไปรอบๆและเห็นสิ่งแปลกๆ3อย่างเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ คุณเองก็เห็นไหม กระจกบานนี้ไม่ได้สะท้อนภาพที่มีอยู่จริง มีช้อนอยู่ในกล่องใส่หวีและไดร์เป่าผมที่ถอดปลั๊กแต่กลับใช้งานได้ เบลล่าได้ยินเสียงแปลกๆตรงถนน เธอมองออกไปนอกหน้าต่างและเห็นผู้หญิง2คนกับผู้ชายคนหนึ่งทะเลาะกันอยู่ ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นภรรยาของเขา คุณเดาได้ไหมว่าใคร ผู้ชายกับผู้หญิงที่สวมเสื้อเหลืองมีแหวนคู่กัน ดังนั้นเธอเป็นภรรยาของเขา มีลูกค้า3คนมาที่ร้านเสริมสวยและขอให้ทำทรงผมสไตล์แบบคนสมัยก่อน เบลล่ามองพวกเธอและเห็นผีทันที แล้วคุณล่ะ ผู้หญิงคนแรกแต่งตัวเป็นผี แต่เธอสวมกางเกงยีนเอาไว้ด้านใน ดังนั้นเธอน่าจะเป็นนักแสดง ส่วนผู้หญิงคนที่3ดูเหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่มีรสนิยมแบบอนุรักษ์นิยม แต่ลองดูเท้าของผู้หญิงคนที่2สิ เท้าของเธอไม่ได้แตะพื้น ดังนั้นเธอจึงเป็นผี เบลล่าเดินไปที่ร้านค้าใกล้ๆเพื่อซื้ออาหารเที่ยง เธอเห็นผู้หญิง3คนยืนต่อแถวอยู่ แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นคุณแม่ คุณเดาได้ไหมว่าใคร ผู้หญิงคนแรกมีรถเข็นที่เต็มไปด้วยของใช้จำเป็นต่างๆ รวมทั้งผ้าอ้อม แต่ขนาดของมันใหญ่มาก ซึ่งเป็นขนาดสำหรับผู้สูงอายุ ผู้หญิงคนที่3กำลังซื้อดอกไม้ไฟ โซดาและแก้วน้ำสีแดง แต่นั้นพิสูจน์อะไรไม่ได้ เธออาจแค่อยากจัดงานปาร์ตี้เท่านั้น ในขณะเดียวกัน ผู้หญิงคนที่2มีคราบเปื้อนที่ชุดของเธอ และเธอก็ดูง่วงนอนมาก เธอจึงเป็นคุณแม่ เบลล่าเดินไปที่ร้านค้าถัดไป มีลูกค้าอยู่3คน และหนึ่งในนั้นเป็นขโมย คุณเดาได้ไหมว่าใคร ชายคนที่3สวมเสื้อสเวตเตอร์ตัวใหญ่แต่เขาบริสุทธิ์ ในขณะเดียวกันชายคนที่2ซึ่งสวมเสื้อฮู้ดซ่อนของที่ขโมยไว้ในฮู้ดของเขา เช้าวันรุ่งขึ้นเบลล่าตื่นขึ้นมาในบ้านร้าง จู่ๆก็มีเสียงประหลาดพูดขึ้นว่า ฉันจะปล่อยเธอไปถ้าเธอเดารหัสผ่านได้ถูกต้อง คุณช่วยเธอหน่อยได้ไหม ลองดูตัวอักษรบนผนังสิ เราสามารถเรียงมันใหม่เป็นคำว่า Dream House ได้ เบลล่าไปพบคายเพื่อนสนิทของเธอในร้านอาหาร เขาแนะนำเธอให้รู้จักกับเนลลี่ภรรยาในอนาคต แต่เนลลี่มีน้องสาวฝาแฝดชื่อเคลลี่ซึ่งมากินดินเนอร์ด้วย คุณช่วยเบลล่าคิดหน่อยได้ไหมว่าผู้หญิงคนไหนคือเนลลี่คู่หมั้นของคาย ฝาแฝดหน้าตาเหมือนกันทุกประการ แต่เนลลี่ใส่สร้อยคอรูปหัวใจ เบลล่ากำลังดูวิดีโอของบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวที่เธอชื่นชอบ หนึ่งในทั้งสองคนนี้เป็นเศรษฐี ส่วนอีกคนกำลังถังแตก คุณเดาได้ไหมว่าใครเป็นใคร คนแรกกำลังถังแตก เขาใช้โปรแกรม Photoshop แต่งภาพตัวเองบนชายหาด ต้นปาล์มมีเงาชี้ไปทางซ้าย ในขณะเดียวกันเงาของตัวเขาชี้ไปทางขวา ถ้าเป็นเศรษฐีจริงๆ ทำไมต้องตัดต่อภาพวันหยุดด้วยล่ะ วันนี้ร้านเสริมสวยของเบลล่าฉลองวันครบรอบ 5 ปี เธอเชิญเพื่อนๆหลายคนรวมถึงทิมแฟนหนุ่มของเธอด้วย ก่อนงานจะเริ่ม เขาโทรหาเบลล่าและพูดว่า ผมยังอยู่ที่ทำงาน แต่ผมสัญญาว่าจะไปงานปาร์ตี้ตอนเข็มนาฬิกาชี้เลข 9 ทิมมาถึงตอน 9:03 น.เขาเอาดอกไม้สวยๆและช็อกโกแลตมาด้วย แต่เบลล่ากลับร้องไห้ออกมาเพราะเธอโกรธมาก ทำไมกัน เบลล่าคาดหวังว่าแฟนของเธอจะมาถึงตอน 21 นาฬิกา แต่เขากลับมาถึงตอน 9 โมงเช้าของวันถัดมา มีหญิงสาวสองคนมาที่ร้านเสริมสวยของเบลล่า หนึ่งในนั้นรวยมาก คุณเดาได้ไหมว่าใคร ผู้หญิงคนที่สองเป็นดีไซเนอร์กระเป๋า ส่วนผู้หญิงคนแรกกำลังถือแบรนด์ของคนที่สอง ดังนั้นผู้หญิงคนที่สองต้องรวยมากแน่ๆ เบลล่าไปงานแต่งงานของคาย เพื่อนๆทุกคนของเขาแต่งตัวกันมาแบบหรูหราและดูดี ไมค์มีอุปกรณ์ gadget ราคาแพงหลายชิ้น ชักใส่สูทราคาแพง ส่วนลิลลี่ขับรถสปอร์ตสุดหรู แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รวยจริงๆ คุณเดาได้ไหมว่าใคร ลองสังเกตชุดของชักดีๆ เขาไม่ได้แกะป้ายราคาออก ดังนั้นเขาคงวางแผนจะคืนมันหลังจบงานแต่งไปแล้ว รถสปอร์ตสุดหรูคันนี้ไม่ใช่ของลิลลี่ มันเป็นของที่เช่ามา ดังนั้นไมค์จึงเป็นคนที่รวยที่สุด ในงานแต่งนี้แขกในงานมีจำนวนมากเกินไปสำหรับเค้กชิ้นเล็กๆนี้ แต่เบลล่าก็ได้เค้กมา1ชิ้น เธอวางจานที่มีเค้กของเธอไว้บนโต๊ะและออกไปล้างมือประมาณ5นาที จากนั้นเมื่อเธอกลับมาเธอเห็นจานเปล่าเบลล่าถามแขก3คนที่อยู่บริเวณนั้น อลิสพูดว่าฉันเต้นไม่หยุดมา2ชั่วโมงแล้ว ฉันไม่ได้กินอะไรเลย ชักพูดว่าไม่ใช่ผมนะที่กินเค้ก ผมไม่กินของที่มีน้ำตาล แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นอลิส ผมไม่ไว้ใจเธอ ส่วนลิลลี่พูดว่าฉันไม่ได้แตะเค้กของคุณเลย ฉันกำลังช่วยเจ้าสาวถักผมอยู่ ใครกันที่โกหก ลองสังเกตทรงผมของเจ้าสาว เธอไม่ได้ถักเปีย ดังนั้นเรื่องที่ลิลลี่พูดมาจึงเป็นเรื่องไม่จริง งานแต่งกำลังเป็นไปได้ด้วยดี แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเจ้าสาวสังเกตเห็นว่าแหวนเพชรของเธอหายไป ขโมยหลบหนีออกจากงานได้ และเขาก็ซ่อนตัวอยู่ไม่ไกลไม่ไกล คุณเห็นเขาไหม เขาอยู่ตรงนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นเบลล่ามาถึงร้านเสริมสวยของเธอ โอ้ไม่นะ มีคนทำสีเลอะผนังเต็มไปหมด เบลล่าพบผู้ต้องสงสัย3คนและซักถามพวกเขา มอลลี่ตอบว่า ฉันใช้เวลา3วันที่ผ่านมาที่บ้านพ่อแม่ฉันในรัฐอื่น คุณสามารถถามพวกเขาได้ถ้าไม่เชื่อฉัน เคลลี่พูดว่า เมื่อวานฉันพักที่นี่หลังจากปิดร้านเพื่อย้อมผม ชีล่าช่วยฉันย้อมรากผมดำให้เป็นสีอื่น แต่เมื่อเสร็จแล้วเราก็กลับไปกันส่วนชีล่าพูดว่าเมื่อวานนี้ฉันรู้สึกไม่สบายจึงกลับก่อนเวลา ผนังก็โอเคดีนะ ใครโกหกกัน เคลลี่ เธอบอกว่าเธอย้อมรากผม แต่รากผมของเธอยังเป็นสีดำอยู่